สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อิงกลับมาแล้วนะคะนำคลิปนะคะ คลิปเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่ค้างสต็อกไว้มาให้ เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ อันนี้เป็นคลิปขายของเมื่อซัมเมอร์นะคะ ปีที่แล้วค่ะ อิงก็กำลังเตรียมของนะคะ จัดของนะคะ ปีนี้อิงก็มี Delivery นะคะ มีเพื่อนที่อยู่แถวบ้านนี่ค่ะ เพื่อนชาวอังกฤษนะคะ ผู้หญิงนะคะ หารายได้เสริมนะคะ อิงก็ ประกาศให้ลูกค้าในเฟซนะคะ ได้รับรู้ว่าเรามี Delivery ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็คิดค่า Delivery ตามระยะทางนะคะ ตามหมู่บ้านที่ไปส่งค่ะ ใกล้ไกลนะคะ ก็ราคาต่างกันค่ะ หนุ่มน้อยก็มาช่วยจัดเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ยอมเข้ากล้องอายค่ะช่วงนี้นะคะ กำลังเป็นหนุ่มก็จะอายค่ะ อิง ให้มี Delivery นี้ก็เพื่อที่จะเพิ่ม ลูกค้านะคะ เพราะว่าเราไปส่งเขาก็จะสั่ง มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ได้งานด้วยนะคะ เราก็จ้างเขาไปส่งนะคะ นี่ค่ะมาจัดเตรียมนะคะ หลังจากที่ จัดการคนป่วยนะคะ ดูแล กายภาพออกกำลังกายเรียบร้อยนะคะ หาอาหาร หาน้ำ หาทุกอย่างให้ครบแล้วก็รีบออกมาค่ะ ส่วนพี่สาวก็ช่วยนะคะ ดูด้วยนะคะ เพราะแกยังอยู่ช่วงเช้าแกก็จะนวดไปนะคะ พาออกกำลังกาย ส่วนช่วง กลางคืนอิงก็จะคอยดูแลนะคะ หลังจากเสร็จงานขายของแล้วนะคะ ก็จะไปดูแล วันไหนไม่ได้ขายของอิงก็ต้องเตรียมของนะคะ พวก starter ต่างๆค่ะ ไว้ขายนะคะ พี่แกก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ได้มีการนวดผ่อนคลายนะคะ ทุกวัน ทำให้ฟื้นฟู เพิ่มขึ้นนะคะ ร่างกายของแฟนอิงก็ ขยับนะคะ กล้ามเนื้อมันขยับง่ายขึ้นนะคะ มันผ่อนคลายค่ะ ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกกันเองค่ะ ปลูกในแปลงปลูกผักของเรานะคะ คุณพ่อดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ รดน้ำพรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ให้แกไปเก็บมาให้ด้วยนะคะ เก็บใส่ ถาดพลาสติกนี้มานะคะ แล้วก็ ล้างให้อย่างดีนะคะ อิงก็รอให้เสร็จน้ำแล้วก็นำมาหั่นนะคะ ใส่ถุงไว้เพื่อทำอาหารให้ลูกค้าค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ ปลูกเอง กินเอง ขายเองทุกอย่าง นี่ค่ะ เป็นหน้าร้อนนะคะ ยังพอมีผักให้กินค่ะ ปลูกก็จะได้กินนะคะ สดๆ ปลอดสารพิษจาก สวนเรานะคะ ส่วนผู้ช่วยเชฟของเรานะคะ มาช่วยก็ไม่ยอมออกกล้องนะคะ นี่ก็จะเห็นแต่มือแต่แขนแต่ขานี่แหละค่ะ ไม่อยากให้เห็นหน้านะคะ อายเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้ก็เตรียมของไปเรื่อยๆนะคะ ออเดอร์ก็มีเข้ามาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่า จะยุ่งหน่อยก็ช่วง หลัง6โมงเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้ก็ ค่อยๆ เตรียมของรอไปค่ะ อันไหนที่ ทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะ เตรียมไว้รอลูกค้าค่ะ ก็จะได้ไปส่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็พอเรา Delivery แล้วก็ ไปส่งอย่างเดียวเลยนะคะ อิงก็ดูเวลาแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่ต้อง ตั้งหม้อเตรียม แกงนะคะ วันนี้เรามีแกงเยอะค่ะ แกงกะทิ แกง เขียวหวานนะคะ มีเข้ามาเยอะ ตั้งหม้อเตรียมน้ำแกงไว้ค่ะ เตรียมผักเตรียมสินค้าเตรียมของแล้วนะคะ เราก็ต้องเคลียร์เคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์ของเรานะคะ ให้สะอาดนะคะ อย่าได้มีอะไรมาเกะกะนะคะ ให้มัน โล่งๆนะคะ ทำงานง่ายๆค่ะ ไปค่ะ เตรียมน้ำแกงกันแล้วค่ะ ผัดเครื่องแกงนะคะ ให้หอมนะคะ ค่ะ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เป็นการขายอาหาร อิงก็นำมาตัดคลิปนะคะ แล้วก็มาให้ชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันอิงพักนะคะ พักขายของไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า แฟนอิงก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะคะ ขยับแขน ขยับขา เริ่มมี การขยับเขยื้อนแล้วนะคะ อิงก็เลยที่จะ มากายภาพนะคะ แกนะคะ ออกกำลังกาย พาแกออกกำลังกาย กายภาพ นวด แล้วก็ดูแลแกให้เต็มที่นะคะ อิงก็เลยพัก การขายของไว้ก่อนนะคะ คลิปขายของที่จะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่คลิปเก่านะคะ ที่อัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ นำมาให้ดูได้ชมกันนะคะ ค่ะ อิงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ผู้ติดตามทุกคนที่รับชมอยู่จะสนุกไปกับ คลิปการทำอาหารนะคะ ของอิงอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่านะคะ ไม่ใช่คลิปแบบเรียลไทม์นะคะ หรือว่าคลิปปัจจุบันนะคะ เพราะว่าอิงก็ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานนะคะ หลายเดือนเลยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเครียดนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ ในการดูแลคนป่วยด้วยทำงานด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ อัด ลงคลิปนะคะ อัดคลิปอิงก็มีอัดบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อค่ะ ไม่มีเวลาตัดต่อเลยนะคะ ก็เลย นำมาตัดต่อตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นหน่อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มลงตัวนะคะ แฟนอิงก็อาการดีขึ้นค่ะ ทำให้อิงก็ตัดสินใจที่จะ พักการขายอาหารไปก่อนนะคะ เราไปดูแลคนป่วยให้แก มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ให้แกกลับมาเดินได้นะคะ อย่างน้อยก็ไม่ 100% ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้แกได้ เดินได้ด้วยไม้ค้ำหรือว่า ไม้เท้านะคะ ช่วยพยุงอย่างนี้นะคะ ไปไหนมาไหนได้นะคะ แกมีความสุข เราก็ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ อิงก็เลยตัดสินใจว่า เอาทุกอย่างไม่ได้ค่ะ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ก็เลยเลือกที่จะให้แกแข็งแรงดีกว่า แกดีแล้วเราก็ กลับมาทำอาหารขายเหมือนเดิมได้ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ช่วงนี้ลูกชายก็กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ หัวเรียวหัวต่อค่ะ อิงก็อยากจะมีเวลานะคะ ใช้เวลากับลูกนะคะ พาไป ออกกำลังกายนะคะ หลังจากเลิกเรียนอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากเล่นกีฬา อิงก็จะได้มีเวลาพาไปด้วยนะคะ ไม่ใช่มัวแต่ขายของทำของขายนะคะ อิงก็เลย ทำทุกอย่างไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ superwoman นะคะ เอาทุกอย่างไม่ได้เลยนะคะ อิงก็คิดว่าสุขภาพร่างกายมาก่อนแล้วก็ลูกนะคะ อิงก็เลยต้อง นี่แหละค่ะ ตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกนะคะ อาหารเราก็ชอบทำอยู่นะคะ ชอบทำอาหาร แต่ว่าในเมื่องานมันล้นมือนะคะ เราก็ เลือกสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือครอบครัวนะคะ แต่ว่าอิงก็ยังทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าว่างๆอิงก็ทำเค้กทำอาหารเล็กนิดหน่อยๆนะคะ ให้ คลายเหงาอะค่ะ เพราะว่าคนมันชอบทำอาหารนะคะ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องหาเวลามาทำบ้างค่ะ ค่ะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ สอบถามมานะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนนะคะ วิธีการ ที่จะเปิดนะคะ ทำอาหารที่บ้านเนี่ย ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวอิง หาเวลาว่างๆนะคะ รวบรวมข้อมูล แล้วก็เรียบเรียงให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมา ตอบ แล้วก็บอกนะคะ ข้อมูลว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็ขอเวลานิดนึงค่ะ ค่ะตั้งแต่มีเพื่อนฝรั่งมาช่วยนี่นะคะ หนุ่มน้อยผู้ช่วยของเราก็จะ ไม่ค่อยขยับนะคะ จะนั่งรากงอกนะคะ เล่นโทรศัพท์นะคะ ดูโทรศัพท์อยู่นั่นนะคะ ต้องคอยเรียกนะคะ ให้มาช่วย นางก็จะมุ่งเน้นไปที่เป็นเด็กส่งของอย่างเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้หลังจากที่เราเปิดเป็น Delivery แล้วนะคะ ก็จะนั่งอยู่ เล่นโทรศัพท์ไปค่ะ ส่วนแม่ๆก็เนี่ยค่ะ ทำอาหารล้างถ้วยล้างชามนะคะ เพื่อนช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ที่โชว์อยู่นั่นคือโหระพานะคะ โหระพาของไทยค่ะ จากสวนของเราเหมือนเดิมค่ะ หน้าร้อนนะคะ ปลูกผักปลูกสมุนไพรได้ค่ะ ที่อังกฤษนะคะ มีกรีนเฮาส์นะคะ แล้วก็ นำมาปลูกนะคะ อันนี้เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ นำมาจากเมืองไทยค่ะ หั่นฝอยๆนะคะ หอมๆนะคะ ใส่กระปุกไว้แล้วก็ใส่ช่อง freezer ไว้นะคะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เป็นเดือนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ปรุงแกงของเราค่ะ ปล่อยให้เดือดแล้วก็คนๆๆชิมรสชาตินะคะ ค่ะ หม้อนี้จะเป็นแกงพะแนงนะคะ ส่วนหม้อนี้เป็นแกงเขียวหวานผักค่ะ เองก็จะเป็นแกงเขียวหวาน เจนะคะ เองก็จะใส่ผักกับเต้าหู้นะคะ ส่วนนั้นเป็นพะแนงเนื้อนะคะ ต้มให้เดือดๆเลยค่ะ ให้น้ำเคี่ยวน้ำแกงงวดลงไปหน่อยนะคะ ชิมรสชาติได้แล้วนะคะ เทใส่กล่องนะคะ เทคเอา a y ของเรา นี่ค่ะ เพื่อนก็ช่วยปิดฝานะคะ starter เขียนนะคะ หนุ่มน้อยก็ตักข้าวค่ะ แล้วก็แพ็คใส่กล่องนะคะ นำไปส่งลูกค้าค่ะ แล้วอิงก็จะเตรียมนะคะ มีแก๊ปอยู่ก็จะเตรียม หั่นหอมนะคะ หั่นผักหั่นหอม หั่นเตรียมของไว้นะคะ เพื่อจะทำเจ้าต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนก็นำอาหารนะคะไปขึ้นรถแล้วนะคะ ก็ไปขยับรถนะคะ ถอยรถนะคะ ไปส่งอาหารลูกค้าค่ะ ส่วนหนุ่มน้อยของเราก็นั่งไปด้วยนะคะ ก็มาหยิบเอาเครื่องคิดเงินไปค่ะ เครื่อง แตะบัตรนะคะ เงินมาตามอากาศเลยค่ะ ไม่ต้อง ไปหยิบจับอะไรให้วุ่นวายนะคะ ไม่ต้องมีเงินทอนค่ะ กดเงินในโทรศัพท์ แตะบัตรเงินก็มาเลยค่ะ ตามอากาศเลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ โอเคค่ะ อาหารไปส่งแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ